บรรยากาศทุเรียน ร้าน ทุเรียนอุ้มบุญจ้ะพี่น้องมื้อนี้พามากาฬสินธุ์จ้า มาเบิ่งทุเรียน ถูก ราคา กิโลละ79 บาท นี่ไง79 บาท นี่จ้า ในรุ่นนี้เลย ลูกละ3 โล79 บาทอีหลีเด้ นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ทุเรียนจันทร์จ้ะ ให้เพิ่นพาให้ พาเบิ่ง เอาแบบกรอบนอกนุ่มใน
นี่พี่ พรุ่งนี้ได้
อ่ะโอเค เอาลูกนึง
เปลือกบาง
เปลือกบางจ้ะ มื้ออื่นกินได้แต่ว่ามื้อนี้ก็กินได้
ได้พี่
เนาะ
กินได้แต่มันจะเอาแข็งหน่อย
มื้ออื่นจ้ะ เออ เอาหน่วยนั่นจ้ะมึงแหน่หน่วยบักใหญ่
เปลือกบาง
จ้ะ ไปสั่งเบิ่ง
ไปชั่งดูชั่งดู
นี่จักโลค่ะ มาเบิ่งตาสั่ง
กิโลกว่าครับ391 บาท
จ้ะ391 บาท เอาจ้ะ
อีกว่า
บ่ ได้ทุเรียนลูกใหญ่โลละ79 บาทจ้ะคน ทุเรียนอุ้มบุญกาฬสินธุ์ อยู่ใกล้ๆกับร้านปตท.จ้ะ อันนี้โลเท่าไหร่
109 บาท
คือได้แตกต่างกันกับตัวนั้น
อันนั้นของ
ตัวไหนครับ
อันนั้นกี่ภูคะ
อันนี้บอกหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้หาภู
หกภูห้าภูครับ แตกต่างกับตัวไหนครับพี่
โอนเงินมาซื้อให้โอนเงินมาจะ
นั่น
ตัวนี้เหรอครับ
ซื้อให้
อ่ะ
ตัวนี้เป็นจัมโบ้ครับไซส์ใหญ่
โอ้ยอันนี้จัมโบ้ค่ะจัมโบ้79 บาท
อ้อมเชียวแบบไหน
แต่ตัวนี้ ไซส์เล็ก
ใช่
ไซส์เล็กจะโลละ109 บาทเปลือกบางจ้าเปลือกบาง เอามาซื้อกันได้จ้า ขายทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะคะ ขายซุมื้อจ้าพี่น้อง มาเลือกซื้อกันนะจ้าน้องอ้อยเอิ้นพี่น้องเขาเนี่ย
มาจ้ามาซื้อทุเรียนพี่น้อง
อยู่กาฬสินธุ์จ้า
กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มใน
กาฬสินธุ์
อยากได้ซุปก็มีจ้า
เลือกให้เอื้อยสองหน่วย
เอาแบบไหน
พรุ่งนี้ กินมื้ออื่นเอาสองหน่วย เที่ย สิซื้ออยู่สามหน่วยจ้ะพี่น้อง
เอาพูนี่คือเป็นแบบใหญ่
พามาชมบรรยากาศอยู่กาฬสินธุ์พระป่านมาเอาบุญจ้ะพี่น้อง คนมาซื้อทุเรียนหลายหลาย ร้านนี้จะอยู่กลางหมู่ ร้านที่เขามาเลือกซื้อน่ะ เบิ่งบรรยากาศ สายทุเรียนต้องจัดแล้วเด้อ มาจ้ามา
เนี่ยอันนี้744พี่
อันนั้นเด็
อันนี้พอเลยเนาะ
ได้ ซื้อสามลูกจ้าทุกคน สามลูก100 บาท สั่ง100 100แพ็คละ100